ถ้าตัดเรื่องความดราม่าทางการเมืองที่ว่าด้วยพรรคเพื่อไทยลอกนโยบายหวยเกษียณมาจากแนวความคิดหวยบำเหน็จของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์อดีตหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยที่เคยใช้หาเสียงมาก่อนหรือไม่ออกไปแล้ว ต้องยอมรับว่าการออกโครงการหรือนโยบายเพื่อให้คนไทยออมเงินผ่านการเล่นหวยก็เป็นเรื่องที่มีความน่าสนใจการจูงใจให้ประชาชนออมเงินผ่านระบบการเสี่ยงโชคสำหรับประเทศไทยนั้นด้านหนึ่งก็ไม่ได้มีความแปลกใหม่แต่อย่างใด เพราะในปัจจุบันสถานการณ์ของภาครัฐขนาดใหญ่เช่นธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็มีการจำหน่ายสลากให้ประชาชนเป็นประจำอยู่แล้วโดยการันตีว่าเงินต้นที่ฝากไว้กับสลากดังกล่าวจะยังอยู่ครบทุกบาททุกสตางค์พร้อมดอกเบี้ย ส่วนรางวัลที่จะได้ตามนั้นก็เป็นเรื่องที่ต้องไปลุ้นกันงวดต่องวดแต่สำหรับนโยบายหวยเกษียณที่รัฐบาลกำลังโยนหินถามทางอยู่ในตอนนี้ มีบางจุดแตกต่างออกไปจากสลากที่จำหน่ายโดยสถาบันการเงินภาครัฐดังกล่าว เนื่องจากหวยเกษียณมีการออกรางวัลทุกวันศุกร์และมีรางวัลเล็กๆน้อยๆพอสมควรประกอบด้วยรางวัลที่ 1 มูลค่า 1 ล้านบาทจำนวน 5 รางวัลและรางวัลที่ 2 มูลค่า 1,000 บาทจำนวน 10,000 รางวัลเพื่อสร้างแรงจูงใจให้คนปรับเปลี่ยนพฤติกรรม จากเดิมไปที่เอาเงิน 80-100 บาทไปวัดดวงกับลอตเตอรี่เดือนละ 2 ครั้งในแบบที่ได้ก็ได้เลยแต่เสียก็เสียเลยเช่นกันมาเป็นการลงทุนเพื่อการเกษียณผ่านหวยแบบใหม่ของรัฐบาลแทน เพียงแต่หวยเกษียณเงินรางวัลอาจจะไม่ได้มากหรือเป็นกอบเป็นกำเท่ากับหวยปกติอีกทั้งการที่คนไทยเข้าถึงหวยเกษียณตามที่รัฐบาลเปิดเผยเบื้องต้นก็ยังจำกัดเฉพาะสมาชิกกองทุนการออมแห่งชาติและผู้ประกันตนตามระบบประกันสังคมมาตรา 40 หรือผู้ประกอบอาชีพอิสระเท่านั้น พร้อมกำหนดเพดานการซื้อในแต่ละเดือนไม่เกิน 3,000 บาทซึ่งในแง่มุมนี้อาจไม่เหมาะกับคนที่ใจถึงและชอบความเสี่ยงแต่ก็อาจถูกจริตกับคนที่ไม่ชอบความเสี่ยงเท่าใด นับตั้งแต่รัฐบาลเริ่มเปิดเผยถึงแนวคิดของนโยบายดังกล่าวออกมาต้องยอมรับว่าได้เสียงตอบรับที่ดีพอสมควรเพราะอย่างน้อยจะเป็นการดึงเงินของประชาชนที่ลงทุนกับหวยใต้ดินเข้าสู่ระบบ และสร้างประกันความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวรวมไปถึงเป็นการลดภาระให้กับรัฐบาลที่ปัจจุบันต้องแบกรับภาระการจ่ายเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปในแบบขั้นบันไดตามอายุตั้งแต่ 600 ถึง 1,000 บาท และเตรียมจะปรับเป็นจ่ายแบบถ้วนหน้าทุกคน 1,000 บาทต่อปี ซึ่งยังไม่พอต่อสภาพความเป็นอยู่ในปัจจุบัน สวนทางกับอัตราการเกิดใหม่ที่ลดต่ำลงทุกปี ซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้มีจำนวนผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นทุกปี แต่ถึงกระนั้น นโยบายดังกล่าวไม่ใช่ว่าจะออกมาได้ง่ายๆ เพราะนำเสนอร่างกฎหมายเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา ซึ่งกว่าจะผ่านแต่ละสภาไปได้ต้องใช้เวลาพอสมควร ยังไม่นับขั้นตอนหากมีการส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความอีก แต่นั่นก็อาจไม่ใช่ปัญหาที่น่ากังวล เท่ากับพฤติกรรมของคนไทยจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีที่เป็นประโยชน์ ต่อการรักษาวินัยการเงินของประชาชนหรือไม่ต่างหาก ขึ้นชื่อว่าหวยเกษียณ อย่างไรเสียก็เป็นหวยอยู่ดี และการที่ออกรางวัลทุกวันศุกร์ด้วยแล้ว จะเป็นการทำให้ประชาชนสนใจแต่เรื่องการเสี่ยงโชคหรือไม่ และมองเห็นว่าเป็นหนทางลัดในการสร้างความมั่งคั่ง ทั้งๆที่ตามวัตถุประสงค์นโยบายนี้ จะมีวัตถุประสงค์เป็นการลงทุนการออมแบบหนึ่ง ดังนั้นรัฐบาลต้องชั่งน้ำหนัก และกำหนดวัตถุประสงค์ของนโยบายนี้ให้รอบคอบ โดยเฉพาะการทำให้คนยังเห็นคุณค่าของการสร้างความมั่งคั่ง ผ่านการประกอบสัมมาอาชีพ ตามฐานานุรูป ไม่ใช่มองการเสี่ยงโชคเป็นทางลัดที่นำไปสู่ความร่ำรวย